Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อุตสาหกรรมน้ำตาลไทยวูบ 3 ปัจจัยหลักรุมกระหน่ำฉุดอ้อยหายจากโรงงานน้ำตาลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ จาก คลิปนี้นะครับนายวิสิทธิ์ลิ้มรือสาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทยหรือสอท.เผยว่า จากสินค้าน้ำตาลที่ไทยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและส่งออกอันดับต้นๆของโลกในภาพรวมช่วง 7 เดือนแรกปี 2563 มีการใช้กำลังผลิตเพียง 34% ของกำลังผลิตโดยรวม ทั้งนี้เป็นผลพ่วงจาก 3 ปัจจัย หลักๆที่รุมกระหน่ำในตอนนี้นะครับ คือปัจจัยที่1นะครับที่ทำให้อ้อย น้อยนะครับกำลังการผลิตน้อยนะครับ1คือการบริโภคน้ำตาลทั่วโลกชะลอตัวลงสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นผลให้ความต้องการบริโภคน้ำตาลในตลาดโลกชะลอตัวลงจากเดิมที่มีอัตราเติบโตเฉลี่ย 2% ต่อปี โดยในประเทศไทยพบว่าในช่วง 9 เดือนแรกตั้งแต่เริ่มฤดูการผลิตปี 2562/63 ตั้งแต่ตุลาคม 2562 ถึงเดือนมิถุนายน 2563 มีการบริโภคน้ำตาลรวม ประมาณ 1.69 ล้านตันหรือเฉลี่ยเดือนละ 187,500 ตันและหากรวมการบริโภคในช่วง 3 เดือนที่เหลือของฤดูการผลิตปีนี้ ที่จะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2563 คาดว่าอัตราการบริโภคภายในประเทศโดยรวมจะอยู่ประมาณ 2.25 ล้านตันเท่านั้นต่ำกว่า10%จากสำนักงานอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนประมาณการไว้ที่ 2.5 ล้านตันนะครับ ปัจจัยที่ 2 ประเทศบราซิลซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลกยังหันมาผลิตน้ำตาลเพื่อส่งออกเพิ่มขึ้นหลังจากราคาน้ำมันตกต่ำไม่คุ้มค่ากับการนำอ้อยไปผลิตเป็นเอทานอลเมื่อเปรียบเทียบรายได้จากการ ขายน้ำตาลนะครับสำหรับปัจจัยที่ 2 ปัจจัยที่ 3เป็นปัญหาภัยแล้งที่ทำให้วัตถุดิบลดลงโดยไทยในฐานะผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับ 2 ของโลกต้องเผชิญ ภาวะภัยแล้งรุนแรงส่งผลให้ผลผลิตอ้อยเข้าหีบในฤดูการผลิตปีนี้ปี 2562/63 ลดลงเหลือ 75 ล้านตันและจากการประมาณการเบื้องต้นของปริมาณผลผลิตอ้อยประจำฤดูการผลิตปี 2563/64 จะมีความใกล้เคียงกับฤดูการผลิตปีนี้ อย่างไรก็ตามชาวไร่มีความจำเป็นต้องเก็บอ้อยบางส่วนไว้ทำพันธุ์ จึงคาดการณ์ว่าผลผลิตอ้อยเข้าหีบในฤดูกาลปีหน้าลดลงกว่าเดิม เว้นแต่ว่าในช่วงต่อจากนี้จะมีปริมาณฝนตกกระจายทั่วถึง และต่อเนื่องในพื้นที่เพาะปลูกก่อนการเก็บเกี่ยวอ้อยส่งเข้าหีบในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะครับ สอดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์โดยความร่วมมือของกรมศุลกากรระบุช่วง 7 เดือนแรกปี 2563 ไทยมีการส่งออกน้ำตาลทรายมูลค่า 40,935 ล้านบาทลดลงหรือติดลบ 20.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นการส่งออกน้ำตาลทรายดิบ 23,198 ล้านบาท คิดเป็น 28% น้ำตาลทรายขาว 17,737 ล้านบาท คิดเป็น 7.5% ตลาดส่งออก 5 อันดับแรกประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย เวียดนาม กัมพูชา เกาหลี และไต้หวัน สัดส่วนการส่งออก 40.9% 20.1% 6.5% 5.4% และ 4.8% ตามลำดับนะครับ และขอเสริมอีกนะครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้อ้อยลดลง และการผลิตน้ำตาลของไทยนั้น ทรุดฮวบนะครับ วูบลงก็คือการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ที่ช่วยเหลือล่าช้านะครับ ให้เงินช่วยเหลือ ปัจจัยการผลิตล่าช้าทำให้บำรุงตออ้อยน้อยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ